โอ้ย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  bye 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 โอ้หมดมาจอเนี่ย มาแรงไหนเนี่ยหมด สวัสดีค่ะ มองไม่เห็นนะคะมันไกลอ่านไม่ได้นะคะตัวหนังสือมันเล็ก นอนแขนคอยเลย น้ำขึ้นกับนอน นอนผู้ละข้าง เพชรสีอยู่ข้างขวายังมาขึ้นพลอยสีอยู่ข้างซ้าย มันคนละข้าง โอ้ยตดใส่กล้องตดใส่ ไลฟ์สดอีกแล้ว ตดโอ้โหกลิ่นลาเวนเดอร์ วาย สาว น้องเป็นสาวขอน น้องเป็นสาวขอน น้องเป็นสาวขอนหิว น้องเป็นสาวขอนบุ้ง น้องเป็นสาวขอนบิ้วว้าว ชนนะน่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน เขาเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากมา อายจึงบ่อยากจาบ่อยากมามันหมาย จงเอ็นดู คอยแรมปีน้องนี้เอียงอาย คิดแข็งแนงนาย หรืออายบ่อยากมาแล ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ อยากจะบอกว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองมือได้แต่นอนละเมอ ใจลอยคอยหา
เจ้าแมว
อะไรนะลูกโอ้แมวเหรอคะ เฮ้ยแมว
ไหน
อุ้ยโน่ฟันเหรอ ฟันพี่นัทเชียร์เหรอ
ไปเลย
ไปเลยเหรอคะ
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
แมวไปเลย
แมวไปเลยอย่ามากัดพี่เขาเอ้ย
ไปที่เขานะ
เอออย่ากัดพี่เขานะ
เอาเขาไหน
เอออะไรนะลูก ว้าย เจ็บนะคะ โอ้ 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 จงปราณีแน่เด้ออายเด้อ จงเอ็นดู น้องแน่จักหน่อยฮักน้องบ่อยๆหรืออายบ่อยาก <laughs> ฮักน้องบ่อยๆ คอยดีใจ น้องเป็นสาวขอนแก่น น้องเป็นสาวขอนแก่น น้องเป็นชาวขอนแก่น น้องเป็นสาวห้วย ห้วยอะไร ห้วย
โอ้ย
ห้วย ห้วยเตย
ปั๊บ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 
<laughs> พี่บอยบอกว่าห้วยเตย <laughs> โอ้ น้องเป็นสาวห้วย
เป๊ะเป๊ะ
เออ น้องเป็นสาวห้วย
อัน
เอา
ไม่
คอยเออ
การที่นั้น
โอ้ยเจ็บนะโอ้โอ้ยสิบสามโลแล้วนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย คอยคอย ครับยายแตนเออคุณบุญดมพลาด เฮ้ยไหวแค่จมูก ไหวเออ เมียว Why you put your dog? What's your name? What's How are you? A B C D E F G S I J K L N O P Q R S T U V W X Y Z. โอ้โอ้โอ้เพชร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  ไม่อยากจะของโต๊ะตกเลยดิดิ พัดเขียวพัดเขียวพัดเขียว Let's go นั่นไงเด้งดึงหนูอ่ะนั่นไง
หนึ่ง
เด้งดึงอยู่โอ้ของหนูอยู่นู่นกรุงเทพนู่น
ไปเลย
เด้งดึงหนูอยู่กรุงเทพ
เขาไปใครกินแล้ว พูดได้แล้ว
จ้า เอามาเล่นอยู่ซ้ำสูงกับซีดีได้เนาะ
แม่น
มันจะได้มีมันออกกำลังกายไหม มันมีกว้างไหมที่มันกว้างไหม
มันก็บ่บ่มันมันก็บ่มีเนาะใส่คือเก่าล่ะบ่อัง
ไม่ไม่เอาอันใหม่อ่ะ ให้แม่แอนสั่งให้ใหม่ดีกว่า สั่งแล้วมาลงที่นี่ โอ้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 เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงตะระเด้งดึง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 ตะระเด้งดึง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 ตะระเด้งดึง หืม ตั๊กแตนหนีบมือ เอา นอนกับแมวได้ไง ห้ามเอาแมวนอนด้วย โอ้ เออ <laughs> อุ๊ย อุ๊ยภาษาไทย ภาษาบ้านหอยเตยเออ แม่นบ่ แม่นบ่จ้ะ แม่นบ่จ้ะ ไป ไปไปได้ละไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไปคุณพ่อย คุณพ่อยไป คุณพ่อยเร็ว คุณพ่อยมา